ของใครของนางหรือของพี่ของน้อง
วันนี้นะครับมาดูช่างทีนนะครับเปลี่ยนลูกปืนนะครับ นี่ เวฟ 110i ปี 2009 คันนี้นะครับ นี่ เฮ้ย 2009 หรือ 2010 ตัวเดียวกันเนาะ รุ่นสายฟ้านะครับที่เขาเรียกกันนะครับ ช่างทีนมา
ปีฝั่งนี้กัน
ต้องได้เชื่อมไหม มาตีมา นี่นะครับ เจ้าของนะครับแกบอกว่าขี่แล้วมันส่ายนะครับติ๊กจักติ๊กจักติ๊กจักนะครับไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นช่างดูให้หน่อยนะครับนี่ นะครับ
เชื่อมเรียบร้อย
พอแต่มาจับดูนะครับโอ้โห ซี่นะครับไปทั้งสองข้างเอ้ยว่าซี่นะครับลูกปืนนะครับไปทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ โอ้คันนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับดู มาท่อเดิมอีกต่างหากเด้อดิ แต่นะครับดูนะครับนี่ประสบการณ์นะครับ นี่เชื่อมมาหลายที่แล้วนะครับนี่เนื่องจากว่ามันผุนะครับ โอ้ แห้งๆทนๆนะครับคันนี้ รุ่นสายฟ้าว่างั้นนะครับ ไอ้ฟิว ฟิล์มรุ่นนี้เขาเรียกว่า S อะไร เขาเรียกว่าอะไร S1 นี่ เนี่ยรุ่นเนี้ย ไม่รู้นะครับนี่ต้องช่างตาลนะครับ เชื่อมบ่หำ ต้องเชื่อมนะครับ โอ้ สองข้างเลยนะครับ เชื่อมมา เพราะว่าสะบัดนะครับส่ายเหมือนงูนะครับแต่ไม่รู้อะไรนะครับ แหม ใส่มา ต่อไปไม่ส่ายแล้วนะครับ ลูกปืนเบอร์อะไรทีน
6201
6201เอา โอเค ฝนมาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่3ฝนมาแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่3นะครับ นี่ วันนี้แต่เช้านะครับโปรยปลาย มาก็ มาหยุดหยุดนะครับ ขณะนี้นะครับก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับ อ้าว โอเค เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ